ส่วนตัวเนี่ย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ใน part ที่สามแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่พีระมิดนะครับผม นี่หลังจากที่ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ <laughs> part ที่แล้วโอ้โหเขาเรียกทุบหินกันจนมือหงิกนะครับผม จนกระทั่งมาดูคอมเมนต์นะฮะ เขาบอกให้เอาก้อนหินนะครับผมต่อมาเป็นชั้นๆๆๆๆนะค่อยๆขึ้นมา เออเว้ย <laughs> ไอเราก็นั่งทุบกันอยู่เป็นชั่วโมง โอเค เดี๋ยวใน part นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มออกเดินทางอีกแล้วนะฮะ เออถามว่าแล้วทำไมไม่สร้างบ้านสักทีอ่ะ เออผม อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะเล่นแบบผมจะเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่จะสำรวจอ่าพื้นที่นะครับผม จนกว่าที่เราจะอ่าพบว่าเฮ้ยนี่แหละครับผมจุดที่เราจะต้องใช้สร้างบ้าน เราต้องหาพื้นที่ที่เหมาะที่สุดนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็เป็นนักสำรวจไปก่อน เราคือนักเดินทางนักผจญภัยอย่างแท้จริงนะครับผมค่ำไหนนอนนั่นนะ มาลุยกันเลยดีกว่า ผมจะรอให้เช้าก่อนนะครับผม เฮ้ยใกล้ละใกล้ละ อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะไม่ทิ้งอะไร <laughs> เอาไว้เลยนะฮะ เก็บให้หมดทรัพย์สินของเราครับผม โคตรงกเขาบอกเลย ปึ๊บ อ่า เก็บเตียง เก็บ เก็บเตา เก็บให้หมด เอาไปให้หมดนะครับผม อ่า เขาเรียกว่าอารมณ์แบบย้ายบ้านจริงๆฮะ นี่ ประตูยังเก็บครับผม เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ งงเว้ย อะไรครับผม เมื่อกี้เราเราโดนอะไรโจมตีวะ อยู่ดีเลื่อนรถ ไปครับผม ออกเดินทางกันต่อไป อืม พายเรือกันไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเราจะเห็น อ่า จนกว่าเราจะพบพื้นที่ที่เรา คิดว่าน่าจะเหมาะกับการอยู่อาศัยนะฮะ ส่วนทะเลทรายนี่ผมคิดว่าไม่เหมาะแน่ๆฮะ งานนี้ ไปไปไป
เฮ้ย ตรงนี้มีหมู่บ้านคนครับผม
เอ้ย ถัดไปจากทะเลทรายนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมลองแวะชมก่อนนะครับผม เฮ้ย บ้านใครอ่ะ ขออยู่ด้วยสิ อึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เป็นหมู่บ้านคนครับผม เอ้ย มีคนอยู่ด้วย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอาไงดีวะ เราจะคุยกับเขาทำไงวะ โอ้ เรา อื้อหือ เฮ้ย ผมว่าผมจะอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนละกันว่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้นะ เออเนี่ย เขาท่าเขาท่าเขาท่า ไหนดู อ่า ตรงนี้มีข้าวด้วย เฮ้ย มี อันนี้คนนี้เขาคุยกับไหม ไม่คุยกับเราอ่ะเฮ้ย คนเนี้ย คนนี้คุยนะครับผม โอ้นี่ต้องใช้ทอง เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีบ่อน้ำ เฮ้ย เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากครับผม อ่า ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วกัน อ่า สร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกับ อ่า หมู่บ้านนี้แหละ อืม โอ้ เข้าท่า จะได้รู้สึกว่ามีเพื่อนบ้านนิดนึงนะ รู้ว่าเราจะอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ อ่า โอเค แหม มาทั้งทีเราสร้างบ้านเองดีกว่า เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะครับผมว่าแถวนี้มันมีอะไรอยู่บ้างนะ อ่า โอเค แต่ผมเกลียดไอ้นี่มากเลยอะ ที่จริงต้นไม้มันล้มแล้วมันน่าจะหายไปนะครับผม มันเป็นพุ่มแบบลอยๆอยู่เงี้ย ผมดูทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> อ่า เยี่ยม ปึ๊บ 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 ดูสิ จะมืดอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ผมว่าเดี๋ยวคืนนี้เราต้องไปขออาศัยอยู่กับ อ่า คนในหมู่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน ผมขออาศัยอยู่ในนี้ได้ไหมอะ บ้านใครวะตรงเนี้ย เออ เฮ้ย ขออยู่บ้านนี้แล้วกันนะ เอ้ย หวัดดี ขออยู่ด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขออาศัยอยู่บ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่านะ หลบซอมบี้ไปก่อนนะ เฮ้ย มีชั้นสองด้วยว่ะ เฮ้ย มีไก่ มีไก่อยู่ชั้นบนด้วย เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ซอมบี้มันก็ต้องเข้ามาได้เลย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง ต้องปิดให้เขานะครับผม รู้สึกว่ามันไม่ ไม่ปลอดภัยนะฮะ อ่า ปิดให้ ปิดให้ ถอยไปไอ้ไก่ ไก่ถอยไปไก่ ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มมืดแล้วนะครับผม ฝนตกอีกต่างหาก อ่า เดี๋ยวเราเอาประตูวางนะครับผม นี่เรายอมเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวนะครับผมเพื่อสังคมเลยนะ นี่ นี่ได้เห็นนะครับผม สว่าง สว่างโล่ บอกไว้เลย โอเค งั้นก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไหนดูซิว่ามีพวกซอมบี้บุกมาเปล่าเฮ้ย ซอมบี้เด็กมาแล้วเว้ย เฮ้ย ชาวบ้านแม่งวิ่งหนีกันใหญ่เลย เฮ้ย ทำไมมึงไม่เข้าบ้านล่ะเฮ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ซอมบี้เด็กแม่งอาละวาดละ ชาวบ้านมันไม่เข้าบ้านนะครับผม บ้านหรือโง่เนี่ย ดูดิดูดิดูดิ เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมด เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเนี่ย ตัวผีเปรตอะ ตาแดงๆอะฮะ เฮ้ยแถวนี้แม่งเถื่อนนี่หว่าเฮ้ยแถวนี้แม่งแบบผีเยอะว่ะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะต้องวางแผนอะไรสักอย่างแล้วครับผมกับหมู่บ้านนี้นะ อาจจะต้องช่วยสร้างกำแพงแล้วก็ หาวิธีกำจัดซอมบี้นะครับผมในตอนกลางคืนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันทำเสียงแบบนั้นวะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอลงก่อน เอ้ยมันมันไม่เข้าประตูอะ สวัสดี สวัสดี ผมขออยู่ชั้นสองแล้วกันครับพี่ รู้สึก <laughs> ชั้นหนึ่งมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ชั้นนี้แล้วกันนะ โอเค ไม่ว่าอะไรกันนะครับผม อ่ะ เอาเตาวางก่อน อ่า เตาวางไว้ แล้วก็ ผมจะอยู่ที่สักพักแล้วกันนะ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ กล่องสมบัติ มา คืนนี้เราจะทำอะไรดี เอาทรายมาเผาเล่นดีกว่าผมว่านะ เอ๊ะ ไม่ได้เดเราจะต้อง อืม อ๋อ แล้วก็อะไรไหนวะ อ๋อ นี่ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปใช่ไหม แบ่งมาก่อน อ่า แม่งเต็มเลยว่ะข้างล่าง ลุยดีมะ ลุยดีมะ ลุยเลยดีมะ ข้างล่างแม่งผีแม่งเต็มอ่ะ โอ้โห เฮ้ย หมู่บ้านนี้ สวัสดี <laughs> โคตรเยอะอะ เฮ้ยมันจะเข้าตรงนี้ว่ะเฮ้ย มันจะเข้าตรงนี้อะฮะ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีอะไรสักอย่างกำจัดพวกนี้ได้ฮะ เนี่ยดูชาวบ้านเนี่ย <laughs> ชาวบ้านไม่เข้ามาหลบผีกัน ให้เราก็เข้ามาหลบผี โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะวันพรุ่งนี้นะครับผม ผมว่าจะต้องคิดแผนการที่จะกำจัดพวกซอมบี้พวกนี้ให้ได้ครับผม สำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราจะต้องอาศัยนอนหลับอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ แต่ดูลักษณะเหมือนจะนอนไม่ได้ว่ะ นั่นจริงๆด้วย ผีเยอะมาก นี่เราจะออกกันไปได้ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวกัน แม่งเยอะอะ แล้วถ้าแม่งพังประตูเข้ามานี่ทำไงวะเนี่ย เฮ้ย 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 ไอตัวตาแดงโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย มึงอยู่กันได้ไงวะหมู่บ้านเนี้ย เดี๋ยวกัน เนี่ย หายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย <laughs> หลอน ไอตัวนั้นโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย รู้สึกว่าจะเช้าแล้วเว้ย เฮ้ย โดนไฟเผาเว้ย อ่า โดนไฟเผาก็ถือว่าตายห่ากันหมดแล้วเว้ย เอ้ย กูรอดแล้วคืนนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย แต่แต่ผีเด็ก เอาเฮ้ย มันเข้ามาได้ไง เข้ามาได้ไง ผีเด็ก ผีเด็ก ไอ้ห่า เอ็น พี ซี ครับผม ไอ้เลว พอถึงตอนเช้าแม่งเปิดประตูออกไปอ่ะ แม่งเปิดประตูให้ผีเข้ามาเร็วมากครับผม โอ้ย กูจะไปเกิดที่ไหนวะเนี่ย จอร์จ โอ้ my god มันเยี่ยมมาก <laughs> โห นี่ผม ผมมาเกิดไกลเลยอ่ะ คือเมื่อคืนมันนอนไม่ได้ไง ไม่สามารถที่จะเซฟเตียงได้ครับผม ตายแล้ว คือชาวบ้านอ่ะ มันแบบ พอถึงตอนเช้าปุ๊บมันเปิดประตูอัตโนมัติเลยอ่ะ มัน มันไม่สนใจว่าข้างนอกมันมีผีอยู่ไอ้ห่าเอ้ย พอเปิดมามันผีมันวิ่งกรูเข้ามาเต็มไปหมดเลย นี่ก็ตายสิครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปใหม่ครับ โอ้ย มึงซ้ำแสบมากชาวบ้าน เราอุตส่าห์จะมาผดุงความยุติธรรมให้พวกมันนะเนี่ย เฮ้ย มาสร้างเรือพายกลับอีกแล้ว ดีนะที่ผมจำทางได้เนี่ย ถ้าจำไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะเนี่ย ไปครับ กลับไป ไม่น่าจะไกลมากครับผม ชีวิตรันทดจริงๆเรา โอ้โห ต้องพายเรือกันไกลเลยฮะ งานนี้ <laughs> เอ้ย เลยพวกผีมันยังอยู่ปะวะเนี่ย แม่งชาวบ้านแม่งกวนตีนนะครับ อื้อหือ แม่ง ผีมันอยู่นอกบ้านไปเปิดประตูรับมันเข้ามาเฉยเลย แล้วไงเนี่ย โอ้ ตายกันหมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยพวกมึง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับผมยังอยู่ ยังไง อยู่ดีกันไหม อยู่ดี ยังอยู่ดีกันไหม ยังอยู่ดีนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเรือกัน อ่า เอาเฮ้ย เฮ้ยเรือ เรือ เรือ เรือจมน้ำ เดี๋ยวกัน มาครับ เรามาผดุงความยุติธรรมกันใหม่นะฮะ เมื่อกี้พลาด หลังนี้ใช่ไหม มึง เมื่อกี้มึงแสบมาก ไอ้สามตัวนี้มันเปิดประตูรับผีเข้าบ้านเว้ย โอเค เก็บของก่อน เก็บจะเข้ามาทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ ยังไงก็ขอ save ก่อน อ่า งั้นก็ขอ save ก่อนแล้วกันนะ save ไม่ได้ โอ้ แต่ต้องให้รอให้ถึงกลางคืนก่อนนะครับผม เช้าแล้วครับผม โอเค ผมขอ ทำบ้านให้มันใหม่แล้วกันนะ รู้สึกว่าบ้านมันจะไม่ปลอดภัยครับผม อ่ะ เชิญจะออกไปไหนก็ออกไป ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย อื้ออ้อ อื้ออ้อ อยู่ในมือ อ่า ไม่ใช่หรอก ทำบ้านให้ตัวเราเองด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องขุดออกสินะ อ่า แล้วคนก็อย่าไปตกซะเองอะฮะ อืม อย่างนี้เลย นี่แหละครับผม มันคือนรกสำหรับซอมบี้ อ้าว แล้วเราจะ <laughs> แล้วกูจะเข้ายังไง <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วกูจะเข้ายังไง เรื่องของเรื่องกูจะเข้ายังไง อย่างนี้เหรอ อ่า เดี๋ยวผม เอ๊ะ เรา เราจะสร้างนี่ยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะผม ประตู ประตูทำงี้ใช่ อันนี้คือประตูใช่ไหม นี่คือ อันนี้คือกล่อง อ๋อ อย่างนี้ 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 โอเค อันนี้เป็นประตูเหมือนกันนะผม แต่ว่าเป็นประตูแบบที่เขาเรียกปิดอะไรเหมือน เหมือนประตูช่องเก็บของอะ เอ้ย ไปประตูแบบประตูลับอะ เออ อืม มันก็ติดติดยังไงวะติดอย่างเงี้ยโอเค อ่า นี่แหละ เฮ้ย ต้องเอาอีก เอาอีก ไม่พอ ไม่พอ ด่วนด้วย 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 อ่า มันก็อยู่นั่นแหละ <laughs> ชาวบ้านก็ตกไปด้วยนะฮะ สมหน้ามึง เออ ตกลงตกลงนี่เราจะเอามากักกับดักชาวบ้านหรือกับดักซอมบี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเรามารอดูผลกันดีกว่า อ่าชิบหายชาวบ้านตกไปด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโทษทีนะเว้ย เฮ้ยมันกับดักมันแบบ น่าสะพรึงมากบอกว่าเลยกับดักอันนี้ อืม เดี๋ยวรอดูผลคืนนี้นะครับผม ชาวบ้านเต็มเลยว่ะ เฮ้ยผีมาละ ผีมาละ ผีมาแล้วครับผม มันเห็นเราไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า กับดักซอมบี้ของเรา มันอาจจะไม่ถึงตายนะครับผม แต่ว่าก็ น่าจะพอที่จะหยุดยั้งมันได้นะฮะ อ่า เฮ้ยมาเดมาเด แต่ชาวบ้านนี่ครับผม ชาวบ้านตอนดำตอนดำๆไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องมาตาย ต้องมาเป็นเหยื่อซอมบี้เลยดิ เฮ้ย มันไม่เห็นเราหรอไงว่าไอ้พวกซอมบี้เนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปล่อมันก่อนนะฮะ เอ้ย มาสิเว้ย ซอมบี้ เออ มาทางนี้ มาทางนี้ มันเห็นแล้วฮะ มันเห็นแล้วฮะ มันเห็นแล้วครับ มันกลูกันมาแล้วฮะ อ่า มาละ มาละ เดี๋ยวเราลงไปดูสิ ได้ผลหรือเปล่า ลงยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ลงไม่ได้อีก แต่รู้สึกว่าชาวบ้านจะตายไป <laughs> เออชาวบ้านไม่จะตายว่ะ เออ เสียใจด้วยนะ <laughs> ใช้ชาวบ้านเป็นเหยื่อล่อ เฮ้ย มาเด้ เอามาเด้เฮ้ย เฮ้ย มาเด้เฮ้ย มา เยี่ยมเลย โอเค ผมคิดว่าไม่น่าจะมีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาได้นะฮะ อย่าว่าเราเจาะรูตรงนี้ดีกว่า เจาะรูไว้นะครับ ซอมบี้มันจะได้เห็นเราไม่ได้อยากเข้ามานะฮะ อืม เฮ้ย อยากเข้ามาหรือเปล่า อยากเข้ามาก็เข้ามานะเฟ้ย ยินดีต้อนรับ อ่า อ่า ล่อซอมบี้มาให้มันมาตกหลุมกันเยอะๆนะครับผม เฮ้ย ซอมบี้ กูอยู่นี่ เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นเปล่า เฮ้ย แมงมุม แมงมุม แมงมุมมาทำไมแมงมุม เฮ้ย อยู่นี่เฟ้ย เฮ้ย แมงมุมเขาอยู่หลังคา ตายซะ อ่า มากันแล้วครับผม มาตกหลุมกันแล้วฮะ ใกล้เช้านะครับผม พอถึงตอนเช้าปุ๊บ ไอ้พวกซอมบี้มันก็จะโดนเผานะ ไอ้เป็นแผนของเรานะครับผม ปุ๊บ ไปดีกว่า ลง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  ผมว่ามันน่าจะมีของตกด้วยแหละ เออ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บของกันนะครับผม เฮ้ย ซอมบี้มาเลย เฮ้ย ซอมบี้ เข้ามา ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ปาร์ตี้ <laughs> แหม ถ้ามีลาวานะครับผม จะเทลงไปในบ่อนี้นะครับผม ให้มันตกไปแล้วก็โดนไฟไหม้ โอ้โห เป็นแผนที่โคตรยับเยินอะนะนะ แล้วต้องทำ ทำ ทำกระถางใช่ไหมฮะ ถึงจะไอ้นี่ลาวาได้ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอา ลงไปทำศูนย์วิจัยแต่ เอา ไม่มีนี่แล้วว่ะ ต้องใช้โคนี่หว่า ขอยืมไฟตรงนี้หน่อยนะ ข้างล่างมันมืด อ่า ยืมไฟหน่อย ยืมไฟไปจุดข้างล่างนะฮะ ขุดตรงนี้ก่อน นี่นะครับ ขุด ขุดไปอีก นี่เจอแล้ว เจอช่องแล้ว เจอช่องแล้ว นี่ แล้วเราก็จะมาเก็บของตรงนี้นะฮะ ก็ฟัน ฟัน ฟัน ฟันซอมบี้ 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 ตาย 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 เยี่ยม ได้เวล ได้เวลอีกต่างหาก เรียบร้อยครับ โอ้โห เวล up เวล up โอเค ผมว่า ผมว่าเรา เราน่าจะอยู่ระดับนี้นะฮะ อืม น่า น่าจะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมพูดต่อนะครับผม แผนการชั่วร้ายมาก นี่คือหลุมกับดักซอมบี้มรณะนะครับผม อ่า ฮึบฮึบฮึบ อ่า ตรงนี้ก็ดินเอาดินโปะแทนครับผมนี่เอาเอาเป็นอ่าก้อนหินนะครับผมโปะแทนเพราะว่า เดี๋ยวซอมบี้มันพังพังเข้ามา ประมาณนี้ แต่ผมว่ามันจะไม่กันกันซอมบี้นะมันจะทำให้ชาวบ้านตายหมดทั้งหมู่บ้านนะเนี่ย กับดักมรณะจริงๆครับผม ไม่สนใจเว้ย เราไม่สนใจ นี่ เอ้า เอ้ยสวัสดีซอมบี้ สวัสดีซอมบี้ นี่แน่ นี่แน่ ตายไหม อ่า โอเค เอ ต้องขุดให้ลึกกว่านี้ว่ะโอเค ไปครับผม สำหรับคืนแรกก็ผมว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม อ่าสำหรับ กับดักมรณะเวอร์ชันหนึ่งของเรานะครับผม นี่คืนที่สองผมว่ามันต้อง work กว่านี้แน่ๆ อ๋อนี่ตกมาเต็มเลยมั้ง อ่าเดี๋ยวเรามีเนื้อกินไหมเนี่ย เดี๋ยวเราย่างไก่กันดีกว่า อ่าใช้ใช้ไม้นี่ใช่ไหม ย่างไก่รอกันนะฮะ อ่ะ นี่เปล่า กับดักหลุมพรางซอมบี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าเราสร้างให้มันสูงกว่านี้นะครับผมมันจะตกลงมาตายเองนะครับผม อ่า แต่นี่เราต้องการที่จะฟันมัน ด้วยตัวเอง เดี๋ยวพวกของพวกนี้เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเก็บนะฮะ เอ๊ะระบบระบบลำธารผมมันไม่ work ว่ะมันต้องทำน้ำไหลอะ ที่จริงมันไหลมันต้องกรอบไปของพวกนี้มันไหลลงมาด้านล่างนะฮะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปล่อมันก่อน กินไก่กันครับแป๊บหนึ่ง อ่าอืม ไม่มาแล้วครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราลงไปฟาร์มของชั้นล่างดีกว่า ไปเก็บเบลนะฮะ อ่า สวัสดี อืม เต็มเลย ฟัน อ่า ถ้าเรามีแบบเป็น เป็นถังลาวานะ ผมว่าน่าจะ work นะ เออ เฮ้ย ผมเห็นไอ้บ้านข้างๆมันมี มันมีถังลาวาอยู่นี่หว่า นี่ นี่ โดนไฟเผาฮะ เก็บเวล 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 มา เยี่ยม แล้วก็จะมีเจ้าสิ่งนี้ด้วย เออ เนี่ยของบางอย่างมันไม่ไหลมาหาเราว่ะ โอเค ช่างมัน อ่า ก็สำหรับ Minecraft ใน part นี้นะครับผมก็เป็นการเดินทางนะครับผม แล้วมาค้นพบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ แล้วก็เราก็จะอาศัยอยู่กับเขาอะฮะ ที่เนี่ยสักพักหนึ่ง อืม แต่ว่าผมไม่คิดว่าจะอยู่อย่างถาวรนะฮะ อาจจะอยู่แค่สักพักหนึ่งเพื่อฟาร์มของแล้วก็เก็บเลเวล อาจจะทำเหมืองที่นี่ก็ได้นะ อ่า โอเคครับผมก็สำหรับ อ่า Minecraft นะครับผมก็ต้องขอลาไปแค่นี้กันแล้วกัน ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้